สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร จัดการประชุมคณะกรรมการ หัวหน้าฝ่าย รองหัวหน้าฝ่าย เตรียมจัดงานนครศรีธรรมราชสังสรรค์ ครั้งที่ สามสิบห้า เพื่อสรุปรูปแบบความพร้อมในการจัดงานครั้งนี้ ที่ห้องประชุมออฟฟิศ บริษัทชูโฟติก ยู พี เอส จำกัด แบริ่ง ห้าสิบแปดทับแปด ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร นำโดยนายชุมพล ชูวิลาศ นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราช กรุงเทพมหานคร และนายสาธิต ทองสม เลขาธิการสมาคม จัดประชุมเตรียมจัดงานนครศรีธรรมราชสังสรรค์ ครั้งที่ สามสิบห้า ในวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ชั้น สี่ แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เพื่อสรุปรูปแบบความพร้อม โดยมีนายสมชายลีลาศน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน นครศรีธรรมราชสังสรรค์ ครั้งที่ สามสิบห้า โดยนางผุษดีหิมะมาน เป็นประธานจัดงานนครศรีสังสรรค์ นายอรุณธรรมขันธ์ เลขานุการจัดงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการ หัวหน้าฝ่าย รองหัวหน้าฝ่าย เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงนครศรีธรรมราช เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู ภายในงานนครศรีสังสรรค์ครั้งที่ สามสิบห้า จะได้พบกับคณะเพลงบอกปากใต้ มโนรานาฏศิลป์ วงลอจิกแบน และสนุกสุดมันกับศิลปินวงลำไยไหทองคำ เต็มวง ปิดท้ายวงกรุงไทยรำวงย้อนยุค สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน หนึ่ง เพื่อให้เพื่อนพี่น้องชาวใต้และทุกๆภาคได้พบปะสังสรรค์ มีความรักความสามัคคี สอง ได้ให้มีโอกาสช่วยเหลือสังคม ได้รู้จักการเป็นผู้ให้ สาม เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของตนครและภาคใต้ สี่ เพื่อการช่วยเหลือชุมชนในถิ่นทุรกันดาร
คือใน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 
นั่งเป็นเกียรติอยู่ด้วย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะฉันนางผุษดีหิมมาน ซึ่ง ปีนี้เราจะมีการจัดงานสังสรรค์นครศรีธรรมราชครั้งที่สามสิบ สามสิบห้า ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านนายกชุมพลชูวิราช นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชเป็นประธานจัดงานซึ่งงานของเราจะมีจัดขึ้นในวันที่เจ็ดมิถุนาที่เซ็นทรัลพระรามสองก็ในงานนี้เราก็เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่านครศรีธรรมราช ก็คือท่าน สมชายลีลาน้อยมาเป็นประธานเปิดงานให้ถือว่าเป็นเกียรติของ งานสมาคมในครั้งนี้ ในเราก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทุกสมาคมทุกชมรมมาร่วมกัน ร่วมงานสังสรรค์เพื่อที่ว่าเเราอยากจะให้ทุกท่านเนี่ย มา พบปะสังสรรค์ ให้ความรู้สึกว่าเราคนใต้ไม่ว่าจะเราจะทำงานตรงไหนหรือว่าอยู่ในส่วนไหน ให้นำร่วมกิจกรรมได้รู้รักสามัคคีแล้วก็จะได้ เชื่อมสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคนใต้เราจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าเราจะทำงานกิจการกรรมใดต่างๆเนี่ยเราจะให้ความร่วมมือและก็ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้งานของเราเนี่ย สมบูรณ์แบบแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราภูมิใจภูมิใจที่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในส่วนไหนของหน่วยงานต่างๆหรือว่าในส่วนของกลุ่มต่างๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เรารักกัน เราทำงานร่วมกันทุกส่วนที่เราทำไม่ว่าจะเป็นรายได้ต่างๆเนี่ยเราก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาหรือว่าภัยพิบัติน้ำท่วมอะไรต่างๆเราก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อยู่ตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชุมพลชุวิราช นายกสมาคมชาวนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร ปีนี้เราได้จัดงานนครศรีสังสรรค์ครั้งที่สามสิบห้าการจัดงานนครศรีสังสรรค์เนี่ยมันเป็นพันธกิจหนึ่งที่สมาคมนครได้จัดกันมาอย่างต่อเนื่องวัตถุประสงค์ในการจัดงานแต่ละครั้งก็เพื่อหารายได้ในการ มาบริหารสมาคมในเชิงของสาธารณกุศลนะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับชาวใต้ชาวนครศรีธรรมราชแล้วก็ชาวไทยทุกคนนะครับมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับในการ จัดงานแต่ละครั้ง นะครับสมาคมชาวนครศรีธรรมราชก็ได้มารวมตัวกันนะครับ ให้กิจกรรมของสมาคมสำเร็จอย่างไรก็ตามผมขอ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมงานครั้งนี้นะครับเพื่อให้ วัตถุประสงค์ของสมาคมสำเร็จลุล่วง
ทีมข่าว เอ อีซีทีวี Channel รายงาน
ไปด้วยกัน ขอบคุณมากครับ